สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้นะคะ วันนี้ เดินทางเช่นเดิมค่ะวันนี้ ส่งนักเรียนไปทำงานเช่นเดิมค่ะวันนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตกทั้งวันเลยค่ะ <laughs> ประมาณ สามสี่ โมงมาก็ตกแล้วค่ะฝน นักเวลานักเรียนเลิกเรียนตกทุกวันเลยค่ะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กก็จะสอบแล้วค่ะ อาทิตย์ อาทิตย์หน้า เดือนหน้าก็ปิดเทอมแล้วค่ะสิ้น
ไม่ถึงเดือนหน้าหนูวันศุกร์นี้หนูสอบ
อ่า วันศุกร์นี้สอบกันแล้วค่ะก็
หนูพฤหัสกับศุกร์
อ่า ก็ปิดภาคเรียนที่หนึ่งแล้วค่ะ เด็กๆส่วนมากก็จะดีใจ ใช่ไหมคะ นักเรียน
อืมหนูไปเรียน
อ่า น้ำชามีเรียนนะคะ น้ำชาไม่ได้หยุด ฮะ
ชีวิตมาหนู
ลานจอดรถ เป็นลานวัดนะคะเพื่อนๆ ก็มีที่จอด พอกันอยู่ค่ะ แต่ช่วงเย็นถ้าเหมือนมีงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะไม่พอนะคะ ศาลานี้อาจจะยังไม่เปิด เปิดสาย วันนี้ เด็กแจกนมให้เด็กๆนะคะ คนละหนึ่งลังนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครูผู้เกษียณอายุราชการนะคะท่านไหนนะคะให้นักเรียนทุกคนใส่ชุดนักเรียนให้เรียบร้อยนะคะเพื่อจะดูแล บ้านนะคะก็ไป ทบทวนความรู้นะคะ นักเรียนถ้ายังไม่ถึงบ้านนะคะผู้ปกครองก็มารับนักเรียนก็นั่งให้เรียบร้อย นะคะอย่าไปวิ่งเล่นกันนะคะ
ทำอะไรคะนักเรียน
วาดรูประบายสี
สั่งผลงานศิลปะ
สร้างผลงานใช่ไหมคะ รู้สึกว่าจะสร้างทุกวันเลยนะคะผลงานเนี่ย
ไม่ได้เอาไปส่งสักที
เออ
งานกู
อยู่นู่นอยู่ไหนหนูวางไว้ไหน
สร้างผลงานนะคะ นักเรียนสร้างผลงาน
ยอดนักประดิษฐ์
อืม อืม
หนูทำไว้เยอะมาก
ยอดนักประดิษฐ์ประดอยนะคะ
ถ้าปิดเทอมมันจะเยอะขนาดไหน
วัดกระดาษลิ้มนึงน่ะ
หนูใช้กระดาษรีไซเคิล
ไม่ต้องห่วง
อืม
โอ้ยเพิ่งใช้เมื่อวานนี่แหละ
อืมพ่อแม่บอก
รีไซเคิลนั่นน่ะ
อ่ะพ่อแม่บอกใช่ไหม
อือฮึ
แล้วมาบอกว่าเร็วลิ้มนึงก็ว่าพอ
ทำไมให้ให้กระดาษรีไซเคิล
ไม่ไม่ได้เล่นกระดาษใหม่นะคะ แต่เล่นอันนี้อีกแล้วนะคะ
เล่นเทปค่ะ
อืม
เทปหมดไปก้อนหนึ่งแล้วนะคะ
หนูไม่ได้ทำหมด
นี่ ที่ฉันเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะคะ
หนูไม่ได้ทำหมด
เออพี่ออมเพิ่งเปลี่ยนใหม่เนี่ย
ก็หนูไม่ได้ทำหมด
อ๋อหนูไม่ได้ทำหมด โอ
ใช่มันมาหมดตอนพี่อ้อมใช้นี่แหละ
้ มีมีสต็อปไว้อีกนะ
ทำไมอ่ะ
รูดข้างบนลงมาก่อนเลย
ไม่ได้มันต้องให้หัว
จับมุมให้ตรงอ่ะ
อืม ทำอะไรคะ
ทำของเล่นกระดาษเสียงทาย
กระดาษเสี่ยงทาย อืมโน้ตตัวอย่าง
เสร็จแล้วรีดให้แน่น
อืม
พอรีดเสร็จแน่นเสร็จแล้วก็ตัด
อืม อ่ะ ตัดมุมนี้ออก
ตัดที่เหลือ
เสร็จแล้ว
มองไม่เห็นอ่ะ
อ้าว เอากระดาษออกแล้วอีกด้านหนึ่ง
นี่ไงได้แล้วน้ำชาเอ้ย
อืม
ซุ่มเงียบพี่ออมซุ่มเงียบเว้ย
อ่ะ มานี่มา แม่ทำให้มา
แม่ทำไม่เป็น
รู้ได้ไง มานี่มา อ่ะ
อืมจะดู
เกิดไม่ทันเลยอะเธอเล่นเกมอะไรกันหรอ
เกิดไม่ทัน
เธอเล่นเกมอะไรกันนะเกมกระดาษอะไรเราไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่ทันเลย
เกิดไม่ทันเลยอะมันคืออะไรอะไม่เคยเห็นเลยอะ
ทำกระดาษทายใจกัน ก็พับอีกด้านหนึ่งกลับมาด้านนี้ ได้มันนี่ อ่ะ พับด้านนี้มาใส่ด้านนี้ ใช่ อ่ะ เอามานี่แม่แม่พับให้มา ไม่ใช่ มันหักแล้ว ไหนดูดิ
มันใส่ไม่ได้
อ่ะ นั่นแหละ ทำอย่างนั้นแหละ อ่ะ ทางออก อ่ะ นั่นแหละ แล้วก็เขียน อ่ะ